สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเสียงของดวงมณีคงทนนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านปากกลา บ้านเลขที่ 36 หมู่ที่ 5 ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนเบอร์โทรลงไม่ได้นะคะ เพราะว่าระบบจะแบนช่องค่ะ ก็ลงได้แต่บ้านเลขที่นะคะ ก็ที่อยู่นี้ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องปิดบังอะไรค่ะ เพราะว่าดิฉันใช้ที่อยู่ในการบอกบุญนะคะ บอกบุญนี่ดิฉันก็ไม่ได้เข้าบัญชีตัวเอง ยกเว้นจากจะเป็นบุญของอีฉันเองที่ไม่สามารถที่จะเอาบัญชีคนอื่นมาลงนะคะ แต่ดิฉันก็มีสลิป มีการลงชื่อรายบุคคล คนไหนทำบุญ ดิฉันก็ลงชื่อจริงนามสกุลจริงค่ะ แล้วก็คนไหนไม่ประสงค์ออกนามก็จะลงว่าไม่ประสงค์ออกนาม เพื่อให้บุคคลนั้นเชื่อถือและศรัทธาในความจริงที่ดวงมณีคงทนหรือธิดาน้อยธิดานาคีโขงเจียม นาคีสายบู๊นะคะ ว่าเนี่ยคือทำบุญจริงๆ เอาปัจจัยหรือเงินเนี่ยไปใช้ในจุดประสงค์ที่บุคคลนั้นๆอยากจะทำบุญจริงๆ เช่นหมู่บ้านของดิฉันมีเป็นหมู่บ้านชนบท ตะเข็บชายแดนนะคะ ก็มีคนยากจนจริงๆ ดิฉันก็จะระบุนะคะ เช่นหมาเช่นแมวอย่างเงี้ย ดิฉันก็จะระบุให้บุคคลนั้นน่ะที่เขาประสงค์ที่จะทำบุญจริงๆน่ะทำแล้วก็มีบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ และบางสถานที่นะคะ ดิฉันก็ไม่เอาปัจจัยนั้นเงินนั้นเข้าบัญชีตัวเอง เช่น ร้านค้าอย่างสมมติทำบุญกับเขาเรียกว่าอะไรนะ วันเด็กแห่งชาติพ.ศ. 65 นะคะ ก็ไม่ได้เอาเงินเข้าบัญชีตัวเองจะเอาเข้าร้านค้าเลยนะคะ ชื่อว่านาทามเซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งดิฉันก็ไม่ประสงค์ที่จะรับผิดชอบในสิ่งนี้นะคะ คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็คือไม่เอาเงินเข้าบัญชีตัวเองแหละ เพราะว่า รำคาญคนติชินนินทานะคะ ก็เอาเข้าไปในร้านค้าซึ่งไม่ใช่ญาติของตัวเองนะคะ ดิฉันจะทำแบบนี้ ถ้าไม่จำเป็นคือไม่เอาเข้า แต่ถ้าหากเข้าบัญชีตัวเองปุ๊บดิฉันจะต้องทำติ๊กแล้วก็โพสต์ในเฟซว่าบุคคลนั้นน่ะคือใครที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ ถึงจะเป็นการแบบว่าให้โดยที่มีความเมตตาดิฉันก็โพสต์ค่ะ ถึงเขาบอกว่าไม่ต้องโพสต์หรอกฉันก็โพสต์ แต่ฉันโพสต์ บางคนเขาไม่อยากออกนามก็โพสต์แบบไม่ออกนามนะคะ เผื่อวันหนึ่งนะคะ คนก็จะติฉินนินทาฉันอย่างปัจจุบันนี้นะคะ โอ้ยดิฉันน่ะไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะ ใส่ร้ายไปเลยค่ะ มันไม่ใช่ความจริง ถ้าหากว่าเป็นความจริงดิฉันจะมายืนอยู่สุขสำราญอย่างนี้ได้ยังไง นะคะ ข้อมูลที่เอาไปลงน่ะก็คือข้อมูลที่เป็นเท็จนะคะ เริ่มต้นก็คือเถียนทิสาเถียนธนกุลหรือทับทิมสยองนี่แหละค่ะ มันเป็นมิจฉาชีพค่ะ มันเอารูปของดวงมณีคงทนน่ะไปแขวนนะคะ ตอนแรกมันก็แขวนทำมาหากินค่ะ เอาไปหลอกคนนั้นคนนี้ แล้วทีเนี้ยก็มีหญิงรายหนึ่งก็คือป้าพิรดานี่แหละบอกว่ามันเป็นมิจฉาชีพนะคะ ก็เลย มีเรื่องกันนะคะ แล้วทีนี้มันรู้ไง ทับทิมสยองรู้ว่าเรารู้เรื่องจริงแล้วอย่างเงี้ย มันก็ เอารูปเราน่ะไปใส่เฟซมัน 3-4 เฟซแล้วก็ด่า แล้วก็บอกว่าธิดาน่ะขายตัวอย่างนั้นอย่างนี้ เอารูปเราไปใส่ดำแช่งว่าเป็นคนตายแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ คือฝีมือมันทั้งหมดแล้วเฟซทั้งหลายเฟซที่มันสร้าง มันก็ยอมรับเองว่ามันเป็นคนสร้างที่จะทำลายดวงมณีคงทนไปดูช่องมันได้ค่ะ ขนาดว่าดิฉันนะคะ เปิดเผยชื่อช่องมันกำยานนิวอย่างเงี้ยมันยังไม่ดังเลยค่ะ คนไปดูสิคะคนดูไม่กี่คนเอง ยอดผู้ติดตามแค่ 18,000 ค่ะ 18,000 แถมโดนจำกัดด้วยนะคะทำไมถึงจำกัด เพราะว่ามันด่าพ่อด่าแม่ด่าบุพการีของผู้อื่น เอาผู้อื่นมาใส่ร้ายอย่างพี่ตุ๊กเมจิกอย่างเงี้ยคิดบวกอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยอย่างเงี้ย ก็เอามันมาโยงเห็นไหมก็เอาเข้ามาโยงมาใส่ร้ายอย่างพระอย่างเงี้ย ก็เอามาใส่ร้ายก็เผยแพร่ไปค่ะ คือบุคคลกลุ่มนี้ก็คือไม่ใช่เป็นกลุ่มค่ะ ก็อาจจะเป็นกลุ่ม เพราะว่าเขาจับมาโยงกันก็คือสร้างความเกลียดชัง แรกๆก็คือทับทิมสยองเนี่ยแหละค่ะ เป็นมิจฉาชีพเองค่ะ แล้วก็มาใส่ร้ายผู้อื่นว่าเป็นมิจฉาชีพ นะคะ เขาทำเพื่อตัวเองแล้วเขาก็ไปหลอกลูกศิษย์สายพุทธวจนะค่ะ ว่าดวงมณีคงทนเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำลายพระอาจารย์คึกฤทธิ์ซึ่งจริงๆอ่ะไม่มีเลยค่ะ สามารถที่จะมาจับดิฉันได้ค่ะ หรือมาตรวจสอบดิฉันได้ค่ะ นะคะ เฟซนั่นก็คือมันนะคะทับทิมสยองมันก็สร้างมันก็ใช้เสียง AI นะคะกับผัวง่อยพิการมันก็คือไอ้ยาโมนาค่ะ ยมุนาเนี่ยก็จะเป็นผัวง่อยของทับทิมทำมาหากินไม่ได้ค่ะ ก็นั่งวีลแชร์นะคะ นั่งวีลแชร์แล้วก็มือก็ใช้ไม่ได้ค่ะ มันก็ใช้เท้านะคะเขี่ยๆๆๆจะไปไหนมาไปไหนมาไหนมันก็คลานๆไปค่ะ คือสิ่งที่มันเอามาใส่ร้ายผู้อื่นคือตัวของทับทิมเองนะคะ แล้วก็ป้าพิรดาเนี่ยก็คือมันไปยืมเงินดอกเขาแล้วมันก็เสนอดอกให้เขาแพงๆเอง แล้วมันก็ไม่จ่ายเขาทั้งต้นทั้งดอก จำนวนเงินน่ะ 88,000 กว่าบาทนะคะ เท่าที่จำได้นะคะ ยืมซื้อหวยมันก็ยืมค่ะ ก็คือทับทิมสยองคือไร้จิตสำนึกที่มันพยายามที่จะใส่ร้ายธิดาก็เพราะว่า มันโดนไงคะ มันโดน ปัจจุบันก็คือไม่มีใครให้มันยืมเงินดอก และ เรื่องศาลอะไรคดีดำคดีก็มันโดนเองค่ะ ไม่เชื่อก็ขอดูบัตรประจำตัวประชาชนมันสิคะ ว่ามันเป็นจริงๆหรือเปล่า มันชื่ออะไรหน้ามันจริงๆไหมคะ เทียนทิสาเทียนธนกุลนะคะ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็คือฝีมือคนคนเดียวไม่ใช่กลุ่มลูกศิษย์พุทธนะค่ะ เฟสต่างๆ อย่าไปใส่ร้ายค่ะ อันนี้ไม่จริง เป็นฝีมือของทับทิมสยองที่ใส่ร้าย ก็คือมันน่ะจะเป็นกลุ่มประเภทที่ ทำเองแล้วก็โยนความผิด ตอนแรกที่ทะเลาะกับธิดานาคีโขงเจียม เพราะว่ามันปลอมเป็นลูกศิษย์ของไอเบียนะคะ ก็คือคนตื่นธรรมนะคะ และธิดาก็บอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้น เพราะว่าคนตื่นธรรมลูกศิษย์มันก็ปฏิบัติธรรม มันทะเลาะกับธิดาเป็นปีๆด่ากันเฉยๆ มันไม่เคยปลอมช่อง ฝีมือทั้งหมดก็คือถ้าไม่ชั่วไม่เลวจริงๆก็จะไม่ทำนะคะ อันนั้นน่ะก็ด่ากันเฉยๆ ไม่มีการฟ้องอะไรกันค่ะ แต่ว่าเรื่องทั้งหมดก็คือมันแค้นค่ะ มันแค้นที่มันทำมาหากินไม่ได้ มันทำอะไรมันก็ติดขัด เพราะว่าธิดาเนี่ยเอาเรื่องจริงน่ะไปแฉนะคะ เรื่องป้าพิรดา สามารถตรวจสอบได้ค่ะ